สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กินข้าวซอย
มื้อ ข้าวข้าวซอยเออหมีซื้อมาฝากแต่ฝั่งไทยพี่น้อง
แม่นแล้วพี่น้อง
น้องน้อยก็ยังบ่เคยกินจักเทื่อเนาะ
น้องน้อยกินเป็นครั้งแรก น้องโตเกียวกินเป็นครั้งที่สองพี่น้องมาสิมาปรุงใส่หมี่กรอบลงไป นี่
ปาโธ
หมี่กรอบนี่ก็แซ่บๆเลยพี่น้อง มันอร่อยอ่ะ
ผักนี่ชอบมากผักเยอะๆน่าอร่อยจริง
หอมแดงเวลาใส่กับข้าวซอยรู้สึกว่ามันเข้ากันนะหอมแดงนี่พี่น้อง
แม่น
แล้วก็ใส่อันนี้
ผักดอง
ผักกาดดองลงไป อันนี้คือถูกต้องผักกาดดองเพราะว่ามันมีแต่ก้านนะพี่น้องบ่มักกินใบมัน
ผัก
ผักซี่เอาลงไปเลย
เดี๋ยวสิมาลองชิมครั้งแรกว่าแซ่บอยู่บ่ข้าวซอยนี่
มะนาว
คือข้าวซอยอยู่ฝั่งลาวนะสิอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้อง
แมน
เพิ่นสิแบบเป็นแป้งแล้วก็เป็นเป็นคือซอสเนาะตะเกียเนาะ
แมน พี่น้องใส่มะนาวลงไป ใส่พริกด้วยนง
ซีมมันก่อนเออหมีบอก
ชิมมาก่อนได้เพราะว่ามันรสจัดแล้ว
บอก
โอ้ถ้วยน้อยโพดบ่เนาะ
เออถ้วยน้อยโพดได้นี่ฮะ
มันเงี่ยงบ่ละถ้วยเจ้าค่ะ
นี่หยังนะ
พริกมันลงเนาะ
เดี๋ยวจับเอาก็ได้ อืม
ล้นถ้วยเลยพี่น้องเครื่องหลายขนาด
ตั้งก็ได้ละมือลอยได้
ร้อนมาก
ตั้ง
อืม มันร้อน คนก่อนหน่อยหนึ่ง ชิม signature ก่อนน้องน้อยอย่าพาปรุง
มนุษย์
อืม
มนุษย์
อะไรมนุษย์
คน
ชิมชิม
คำแรกแหกหมานเด้อพี่น้อง
อืม อืม เป็นยังไง
อืม
อร่อยอ่ะ
แซ่บเลย
อืม
หอมเนาะ
หอม หอมแบบคือเครื่องคนเหนือนะพี่น้องแบบเครื่องปรุง เครื่องเทศนะ แต่ว่าแซ่บ
อืมเข้มข้นแซ่บ
น่าจะมีส่วนผสมจากขมิ้นด้วยนะ
สาวสาวซุกเพิ่นไปตลาดเซโนเด้อพี่น้องยังบ่ได้มาฮอดขี่มอเตอร์ไซค์ไปคนเดียว
แซ่บ อืม อืม
ขี่กับสาวซุกสาวซุกสิพาลงคลองตลอดเลยคำป่มๆเลย
เป็นยังไงหนุ่มน้อยรสชาติ
แซ่บแซ่บแบบเข้มข้น
เข้มข้นเนาะ
อืม
อืม อืม
อืม
เนื้อไก่ เน้นๆ
คล้ายๆข้าวปุ้น
คล้ายๆเนาะ มันบ่แม่นข้าวปุ้นคนเหนือบ่พี่น้อง
อาหารเหนือ
อาหารเหนือแบบว่าคล้ายๆข้าวปุ้นคนคือภาคเฮาก็สิเป็นน้ำข้าวปุ้นเนาะแบบนี้เนาะ
เจ้าของร้านก็เป็นคนเหนือ
อืม
อู้เหนือกา
ขาว
อือหือ อร่อย
ยังพอได้กินข้าวง่ายพี่น้อง
บ่ได้กินข้าวเที่ยงเลย <laughs> เส้นเหลืองพี่น้องอันนี้แซ่บ
เผ็ดแล้วบ่ใส่มะพริกซ้ำยังบ่เผ็ด
โอเผ็ดเลย
อืมอืม ไปดูกัน
ใส่อีก อืม
อืม อากาศมื้อนี้ค่ะฮ้อนได้พี่น้องตอนกลางเว้นเนาะ เริ่มร้อนแล้วอยู่เซโนพี่น้อง ถ้วยนี้ของเออหมีพี่น้องเพิ่นว่าให้น้องกินก่อน <laughs> เพราะว่าน้องน้อยกินเป็นครั้งแรก
อืม
อืม พริกเจียวเพิ่นน่ะแซ่บเนาะหอมเนาะ เพิ่นน่าจะเจียวใส่อัน กระเทียมหรือเปล่าหอมมาก
อืม
ฟ้า
ปลาไก่ใหญ่ค่ะ
ใส่พริกลงไปแห้งแซ่บ
เมนูนี้นะ รับไปเลยสิบคะแนนเต็ม
ข้าวซุปบ่ได้ซิมน้ำหมูจงไว้ให้แล้ว
ซอซุปบ่ได้ซิมน้ำหมูเนาะแต่ว่าเขาจงให้แล้ว
แมน หืม เนื้อไก่ โปรตีน ชั้นดีเลยพี่น้อง มันแซ่บเนี่ยว่ามันบ่หวานโดดแล้วก็มันแบบบ่เค็มรสชาติกำลังดีเลยพี่น้อง อืมคนเหนือนี่ทำกับข้าวอร่อยนะเนี่ย
อืม
อยากกินลาบเหนือ เนาะ
ลาบควาย
ลาบคนเหนือค่ะพี่น้องอืม
เปิ้นสิลาบควาย
เพิ่นเฮ็ดซับซับซับแล้วเอาเลือดใส่บ่เฮาบ่ใส่เลือดได้บ่ แบบลาบแต่เนื้อนะ ไม่กล้ากินเลือดสดๆวะ
เอ้ยซิมแล้วได้
แซ่บบ่
เป็นอะไร
ใส่มะแขว่นนำ
อืม
หอมคล้ายๆคืออัน เครื่องเทศเพิ่นใส่เครื่องเทศนำในลาบ
อืม
เครื่องเทศถึงเนาะ
บ้านเพิ่น ถ้าคนบ่มักหาอาจสิขิว
อืม
อืม
ถ้าเราไปเบิ่งอันว่าเพิ่นใส่หยังใส่หยังเราก็แซ่บ
เรากินได้มะแขวนเราก็กินได้
มาพี่น้องมื้อนี้สามีมาแล้วบัดนี้สบายดีเด้อพี่น้อง มาเฮ็ดอันข้าวซอยสู่น้องกินพี่น้องซื้อมาแต่ฝั่งไทยเนาะ
กินหลายๆคนจักแซ่บ
อืมอืม
อืม
อร่อย
ซื้อมาก็พอดีอันน้องยังบ่ทันกินข้าวเที่ยง พอดีมาเฮ็ดกินข้าวเที่ยงเลยเนาะล่ะ
อืม
แม่น
ป้าผู้ใดเฮ็ดให้อันนี้เอาทางนี้ลง
อ้าวไม่เอาทางนี้เหรอหรือ
โอ้บ่ เด้เส้นเพิ่นกะ
แซ่บ
มีกรอบแซ่บนะมีกรอบได้เพิ่นน่ะ
ไก่
องค์ประกอบรวมๆ
มาเด้อพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนข้าวซอยก็อยู่อั่นนครพนมพี่น้องเป็นอาหารเหนือที่เพิ่นมาเปิดร้านขายอยู่นครเนาะเราบ่ได้ไปเหนือเราก็ได้กินเดี๋ยวนี้
แม่น
เพิ่นก็จัดชุดมาให้เรียบร้อยเราก็บอกเพิ่นเนาะว่าเราอั่นยังบ่ได้กินง่ายเนาะซื้อมากินฝั่งลาวเพิ่นก็จัดชุดให้มาลวกเส้นเองเนาะเพิ่นก็บอกได้ว่าอันลวกจักนาทีพี่น้อง
เส้นน่ะบ่
อืมสองนาทีครึ่งเพิ่นว่า
จะได้อร่อยเหมือนกินที่ร้าน
อืมจะได้อร่อยเป๊ะๆตามสูตรอืม
ก็มีไส้บักเพชร
แซ่บ
ร้อนแล้วตอนนี้
มื้อนี้ร้อนมื้อนี้พี่น้อง
ฮ้อนวานนี้ก็ฮ้อนเนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยน้องโตเกียวกับบ่สบายพี่น้อง
อืม
ไม่สบายแล้ว
หายเร็วๆนะ
กินข้าวแล้วก็กินยา
อืมอืมใส่พริกเข้าไปหอมเนาะ
อืม
อืม
เพิ่มความอร่อยเลย
มันเข้ากับพริกหรือบ่
แม่นป้าเออหมี่กินเผ็ดขนาด
อืม
โอ้โห
มาเลย
ปิ้งไก่ตัวเดียว
อืม
แซ่บเนาะ
อืมครับ
ครั้งที่สองแล้วนี่กินอันนี้เราไปมื้อนั้นครั้งแรกเนาะ
เนาะเออมีกับข้างที่สองบ่
เพราะว่าหาก็เห็นร้านเพิ่น
ใครเป็นคนเหนือรายงานตัวหน่อยพี่น้องเมนูเด็ดต่อไปครับกินเมนูอย่างดีอาหารเหนือ
อยู่ร้านเพิ่นน่ะมีอันมีอันลาบเหนือ
อื
มีมีอันแกงฮังเล
ม อยากกินลาบเหนืออะ
มีแกงโฮะ
อืม
แต่ว่ายังบ่ทันได้ซิมพี่น้องมีสามีได้ซิมแต่ลาบเหนือ
ลาบสุกใช่ไหม
ลาบสุกเพิ่นก็คั่วเรียบร้อยชุดหนึ่งหกสิบห้าบาทถ้าใครบ่เคยกินนี่สิว่าบ่แซ่บลาบเหนือ
อืม อืม
เพราะว่ามันเป็นกลิ่นหอมๆอันหอมเม็ดเม็ดผักชีหอมอันมะแข่นกลิ่นคิวๆคือเครื่องเทศอันเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
อืม เพิ่นใส่เม็ดผักชีที่เราปลูกหั้นเนาะ
อืม
เป็นเม็ดๆน่ะเนาะ
อืม
แทนหาผักชีเนาะ
อืม
ทุบๆๆใส่เลย
เพิ่นสิคั่วแล้วเพิ่นสิมาตำ
อืม
ตำเอามาใส่
แต่ว่าน้องโตเกียวไม่ชอบเม็ดผักชีนะ เคยดมเบิ่ง
เหมือนกัน
เคยดมเบิ่งตัวที่ห้าสิบปุฮะไม่ดมเบิ่ง
หิว
ไม่ไม่เป๊กเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นรากผักชีนี่ได้
เพิ่นเอาใส่ อันหลายอย่างปนๆกันนะนะ
อืม มันอาจจะ
ตัดกัน
ลงตัว คืออันนี้แหละ
อืม
แล้ว
ตอนทำอิฐเราว่าเส้นน้อย
อืมไปกินมากกว่าอิ่ม <laughs>
หลายเดะ อืมได้หลายได้
เปิดกะปริมาณถึกแล้ว
ถูกแล้ว
เบิ่งคือสิบ่อิ่มแต่ว่าแบบอืมกินเบิดก็บ่พอว่ะ
ถือกับหมี่กรอบ
<laughs>
อืม หอมแดง
หอมแดงก็อร่อย หวาน
หอมแขกบ่แม่นหอมแดง
อืมหอมแขก หอมแดงตัวน้อยเนาะ
อืม เนี่ย
เอาไปเลยสิบคะแนนเต็ม สิบคะแนนเต็ม สิบคะแนนเต็ม
ทำอีกว่าสิบ่ได้ซื้อแล้ว น้องนงเว้าขึ้นมาว่าเอ้ยมีข้าวซอยเป็นจั่งใดวะเฮาว่าอยากซิมว่ะเนาะนุ้ย
อืม แม่น
มันที่โตเกียวกินนะแซ่บบ่เอ้ยมีว่ะ
อืม
เออว่าเออโอเคเดี๋ยวเอ้ยสิซื้อมื้อให้ซิมว่ะ
อืม
ซื้อมาก็พอดีครบคนกินนำกันเลยนั่นล่ะ
แม่นแล้ว
คุณเกียร์บอกว่าไม่ต้องพอแล้วอ่ะมันแพงอะไรวะ ยันเปลืองเงินนะพี่น้องก็เลยเอ้ยมีเพิ่นว่าไม่เป็นไรหรอกนานๆกินที
มาผัดยัน อยากกินนำกันก็เลยซื้อมา อืม
<laughs> เดี๋ยวสิออมขี้เล็กสู้กิน
อืม
อร่อยอร่อย แต่ว่าใส่เสือฮ้องไห้อะแซ่บแต่มันมัน
อืม
เฮาผัดซื้อไข่มันแดง
แม่นแล้ว
มา
ใส่ก็ได้
ไข่มดแดง
ใส่ซีนแน่อืมจะทำมันเดี๋ยวโหยหน้า
บ่ปนเดียวบ่ โซน
กินบ่เบิด
อิ่มแล้วบ่เดี๋ยวนี้คืออยู่แล้ว
คือยังอิ่มเลยได้
หลายแท้
ตอนนี้อิดน้ำมันทวงพี่น้อง
อืมคือเส้นหน่อยแท้ว่ะ
คือได้เส้นหน่อยแท้เพิ่นว่ะ
จะไปกินมาอิ่มเลยพี่น้อง
ไก่ก็ใหญ่
นั่นแหละค่ะว่าตาใหญ่กว่าท้อง
อืม
อืมไก่มีแต่เนื้อโปรตีน เน้นๆเลย
อืมเส้นเพิ่น เหนียวเนอะ เพิ่นตัดไม้เนี่ยเนาะ
ถูกต้อง
อืม
ไม้มะม่วงหิมพานต์นะลูกผัก
คือเคยดัง
อืม
ก็จะตัดต้นเพิ่นทิ่มบ่
แม่น <laughs> อะไร
อิ่ม
อิ่ม
เอาไว้กินอีก
น้องๆอิ่มแล้วพี่น้อง
อิ่มแต่อิ่มแต่ต้องกินให้หมดนะเสียดายนะมันแพงนะ
อืม คือโตเกียวสามีพาโตเกียวไปกินมื้อนั้นน่ะ
เบิด
มูฮานะกินเบิดเลย
สามีคณะได้พี่น้องนั่งข้างๆ
อ่ะ
กินให้หมดกินให้หมดว่ะ
มันแพง
มันแพง ประมาณ
เสียดายของพี่น้องค่ะกินบ่เบิดค่ะ
ประมาณเจ็ดสิบบาทนี่แหละ
แม่นบ่ จะต้องกินให้เบิดแน่นอน
แม่นกินใช้เวลาพาโตเกียวไปมื้อนั้น
แม่นเฮาเฮากินช้า กินไวบ่ได้เด้
เพราะว่าเราบ่มีน้ำ เราจะกินบ่เบิด
น้องเมยเพิ่นหิวน้ำ
ไปเอาน้ำมากินเลยมันมีน้ำน้ำแข็งอยู่
อืมเอามากินเลย เราจะกินท่า
นุ่งแก้วหาล้างเรียบร้อยแล้วเนี่ยในในถุงอะไร ในแก๊สค่ะใกล้ๆหิ้งพระค่ะ เอาน้ำแข็งมานี่เดี๋ยวแกะเอง <laughs> แก้วซื้อมาเป็นแก้วพลาสติกตกบ่แตก
อืม
เซฟขนาดเลยพี่น้องกินจนเบิดเลยพี่น้องนี้ไม่เหลือ
เบิดพี่น้องอิ่มคักอิ่มแน่ตอนนี้ ค่อยๆเล็มเทื่อละเล็กละน้อยหมด
อร่อยมาก
หิวแล้วกินไวก็บ่ได้เด้อพี่น้องต้องค่อยๆกินเนาะ
แมนเดี๋ยวสำลัก
แม่นแล้ว
อืม ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเบิ่งรวยอย่าดื้อ สำหรับคลิปนี้สามีกับน้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องพบพ้อกันในคลิปต่อไปสบาย
สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย